คมหนุ่มมาดแมนหน้าตาคมเข้มรูปร่างกำยำ ดูโดดเด่นในหมู่เพื่อนฝูงมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นที่รักของสาวๆในหมู่บ้าน ด้วยบุคลิกกล้าหาญพูดน้อยแต่ยิ้มแล้วใจละลาย ส่วนนาทีหน้าตาธรรมดาไม่มีอะไรสะดุดตา แต่จิตใจอ่อนโยนและอบอุ่น ยิ่งได้อยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกสบายใจ เป็นคนประเภทที่ยื่นขันน้ำให้ก่อนถามว่าเหนื่อยไหม และยอมนั่งฟังแม้ไม่มีอะไรจะพูด ทั้งคู่เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ใช้ชีวิตอยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกันมาตลอด ผ่านฤดูฝนฤดูเกี่ยวผ่านการช่วยพ่อแม่ไถนาหว่านข้าวดูแลควาย ทั้งเหนื่อยทั้งหัวเราะทั้งเหน็บหนาว พวกเขาเคยผ่านมาด้วยกัน จนเมื่อถึงวัยหนึ่งความฝันก็เริ่มเคลื่อนไปที่อื่น นอกนาของหมู่บ้าน เมื่อฤดูเกี่ยวข้าวสิ้นสุดลง คมและนาทีต่างก็เริ่มคิดคล้ายกันโดยไม่ได้นัดหมาย อยากลองออกไปใช้ชีวิตในตัวเมืองดูสักครั้ง พวกเขาเก็บข้าวของใส่กระเป๋าใบเดียวกันขึ้นรถโดยสารคันเดิม มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองใหญ่ที่วุ่นวายและไม่เคยหลับ ในเมืองนั้นพวกเขาเช่าห้องเล็กๆอยู่ด้วยกันห้องหนึ่ง เป็นห้องเช่าเก่าๆชั้นสองฝาผนังบางจนได้ยินเสียงข้างห้องย้ายเก้าอี้ แต่ในห้องนั้นมีเพียงพวกเขาสองคนและการเริ่มต้นใหม่ คมสมัครงานในร้านขายอุปกรณ์ช่าง ส่วนนาทีได้งานเป็นพนักงานดูแลคลังสินค้า เวลาทำงานของทั้งสองสวนกันบ่อยครั้ง แต่เมื่อมีช่วงเวลาว่างตรงกัน พวกเขาก็จะทำอาหารง่ายๆกินด้วยกันใต้แสงหลอดไฟสีนวล บางวันก็แค่บะหมี่ซองบางวันมีไข่ดาวเพิ่มหนึ่งฟอง แต่ก็เป็นมื้อที่อร่อยที่สุด นาทีมักคอยดูแลคมในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่เคยลืมซื้อแป้งเย็นให้ตอนหน้าร้อน ไม่เคยลืมห่มผ้าให้เวลาอีกฝ่ายเผลอหลับอยู่บนพื้นห้อง เขาไม่เคยพูดว่ารัก แต่การกระทำของเขาเงียบและหนักแน่นพอที่จะบอกได้โดยไม่ต้องใช้คำ คมเองแม้จะไม่พูดมากแต่ก็ยอมให้นาทีอยู่ใกล้ ยอมให้จัดผ้าเช็ดตัวให้ยอมให้ช่วยล้างเท้าเวลาบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆจากงานก่อสร้าง บางคืนก็แค่เงียบๆนั่งพิงกันอยู่บนพื้นห้อง ฟังเสียงรถข้างล่างวิ่งผ่าน แต่ทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป ในวันที่ผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามา เธอเป็นลูกค้าประจำของร้านที่คมทำงาน น่ารักสดใสเข้าหาเก่ง คมหลงเสน่ห์ของเธออย่างง่ายดาย และเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ ไม่กลับห้องตรงเวลาไม่กินข้าวด้วยกันเหมือนเคย เริ่มไม่สนใจคำถามเล็กๆของนาที อย่างกินข้าวหรือยังหรือวันนี้เหนื่อยไหม คืนหนึ่งคมกลับดึกมาก นาทีนั่งรออยู่ที่โต๊ะเล็กๆ พร้อมกับกับข้าวที่เริ่มเย็นเฉียบ คมเพียงแต่ยิ้มจางๆแล้วพูดว่าไม่ต้องรอหรอก จากนั้นก็มุดตัวเข้าไปในผ้าห่มโดยไม่หันมามอง มันเป็นคืนที่ทีร้องไห้เงียบๆโดยไม่มีใครเห็น ไม่นานคมก็ตัดสินใจย้ายออกจากห้องเช่าไปอยู่กับหญิงคนนั้น นาทีไม่รั้งไว้ เขาเพียงแค่ก้มหน้ารับความจริงแล้วเก็บของใส่กล่องที่ไม่มีใครเหลียวแล กลับบ้านนอกเงียบๆเหมือนคนแพ้สงคราม เขากลับมาสู่แปลงนาเดิมทุ่งเดิมฟ้ากว้างและลมเย็น แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขาหันมาทำไร่อย่างขยันขันแข็ง ยิ้มกับหลานเล็กๆ และแกล้งหัวเราะเวลาแม่แซวว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน แต่ยามค่ำเงียบๆใต้แสงดาว เขาก็ยังเผลอคิดถึงคนที่เคยห่มผ้าให้ตอนเขาไม่สบาย หลายเดือนผ่านไป เย็นวันหนึ่งขณะเขาแบกจอบกลับจากไร่ ฝุ่นแดงจับปลายเท้า เขามองเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนแคร่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านเงียบๆ เหมือนเงาจากอดีต พอเดินเข้าไปใกล้เขาก็เห็นว่าคือ คม คมนั่งก้มหน้าสวมเสื้อซีดๆที่ดูเก่าเกินไปสำหรับเขา พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นนาทีเขาก็ยิ้มทั้งที่น้ำตาเริ่มคลอเบ้า กลับมาได้ไหม คมพูดเบาๆแล้วลุกขึ้นกอดนาทีแน่น ขอโทษนะฉันมันโง่เอง เขาเล่าทุกอย่างให้ฟัง หญิงสาวคนนั้นทิ้งเขาไปแล้ว เพราะเขาไม่มีเงินให้ใช้เหมือนแต่ก่อน เขาเพิ่งรู้ว่าไม่มีใครเคยรักเขาจริงเท่าทีอีกเลย นาทีเงียบอยู่พักใหญ่ ก่อนจะค่อยๆยกมือลูบไหล่อีกฝ่าย แล้วพูดเพียงว่า ฉันหุงข้าวไว้แล้ว กินด้วยกันไหม จากวันนั้นทั้งสองกลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ใต้ต้นมะม่วงต้นเดิมที่เริ่มออกดอกเล็กๆ พวกเขาช่วยกันปลูกผักทำไร่กวาดลานบ้าน และหัวเราะเบาๆยามตะวันตกดิน เพราะสุดท้าย ความรักที่แท้จริงมักไม่ต้องพูดมากนัก แค่ยังอยู่ข้างกันในวันที่ไม่มีใครอยู่ ก็เพียงพอแล้ว